พบแล้วครับช่วงนี้พบสัมผัสกับพระเอก ยอดกระตัญญู เลี้ยงดูพ่อแม่ที่นอนติดเตียงทั้งคู่ครับ สู้ชีวิตมาโดยตลอดสุดยอดของพระเอกพร้อมทรัพย์ ณครศิลป์ครับ
ไม่โด่ง ไม่ดัง ผมยังเหมือนเดิม ไม่ได้แต่งไม่ได้เสริมเพิ่มใส่ พร้อมทรัพย์ตัวดำ คงจำกันได้กราบแฟนหญิงชายคุณยายจ้า ชีวิตตกลง ก็ยังร้องยังรำขอบคุณ อุปถัมภ์ ที่ถามไทย งานมี ไม่มีจะไม่หนีดอกไม้ ช่วยงาน เจ้านายหัวหน้า มาร่วมสร้างสรรค์โชว์ผลงานให้สวย เรามา ร่วมด้วย ช่วยดัน ดังคำกล่าวว่า ต้องคุ้มค่ารางวัล ก็ต้องมี ผลงานสง่า แฟนคลับครับคลังแม่แม่ก็ยังรักใคร แฟนคลับครับคลัง แม่แม่ก็ยังรักใคร อำเภอโนนไทย หลายๆที่ ชาวชัยภูมิ กลุ่มน้องพี่ ด้านหน้า เวทีคอยท่า เมืองด่านลิเกดังแม่แม่ก็ยังจำได้ ตะมิ่งเคยดังคุณยายก็ยังจำได้ขึ้นชื่อดอกไม้ หาไม้
มาลืมเจ้านั้นอยู่ที่ใด เอาดังเงาพี่คอยปกป้องพ้องภัยเดินตามฉันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่มันเดินมีกี่เชื้อ
อนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกสิ่งอย่างล้วนเกิดมาตั้งอยู่และดับไป ฉันใดก็ฉันนั้นผมเองครับมีชื่อว่าจะเติม สมัยเมื่อก่อนนั้นเติมเนี่ยเป็นเพียงแค่เด็กกำพร้าขาดแม่พ่อครับ อยู่ในความประการะคุณนะครับของพระอาจารย์เรียกง่ายๆว่าเป็นเด็กวัดครับ ชาวบ้านเนี่ยต่างดูถูกนินทาว่าเติมนั้นเป็นไอ้พวกเด็กวัดเด็กวานอนสลาห่มผ้าผีสมควรจะมีเมียหมาแต่เติมเนี่ยก็ไม่เคยสนใจใยดีคำดูถูกนินทาถากถางของชาวบ้านล้านตลาดหรอกครับสู้มานะอดทนเป็นคนดี เป็นเด็กวัดก็ยังมีเพื่อนด้วยกันหลายคนครับมีเจ้าสอนเจ้าเสือกแล้วก็เจ้าลำพองพวกเราทั้งหมดเนี่ย รักผู้หญิงคนเดียวกันผู้หญิงคนนั้นก็คือสร้อยครับ แต่ว่าราศีของเจ้าลำพองเนี่ยก็ดีกว่าวันนั้นวันที่ลำพองเนี่ยจะให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอสร้อยอย่างถูกต้องตามประเพณีบอกตรงๆครับแบบไม่อายฟ้าไม่อายดินเราทั้งสองคนเนี่ย รักกันครับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหตุการณ์มันบีบบังคับ เลยหนีตามกันมา ไม่รู้ว่าจะไปอยู่กันที่ไหนมาตั้งลกลากอยู่ที่บ้านทุ่งพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรเองนี้มีลูกชายด้วยกันหัวปีท้ายปีครับมีอาชีพทำไร่แตง เกิดเป็นคนละควรมีค่า เงยราคาคน เกิดเป็นคนละควรมีค่า เงยราคาคนถึงลำบากก็ต้องทน เออเง ยคนอย่างเรา เกิดเป็นคนละทนลำบากเงยยากหนักหนา ใครนินทาดูถูก ลูกไม่ว่าก็แล้วแต่วาสน เอิงเอยจะพาไป